สวัสดีครับ ผมเฉลิมเดชประพินไพโรจน์นะครับ นักกายภาพบำบัดปอนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมการฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัดกระดูกนิ้วหัวแม่เท้าเกที่มีการผ่าตัดกระดูกฝ่าเท้ากันนะครับ ซึ่งในการฟื้นฟูในระยะแรกนั้น เราจะเน้นให้ผู้ป่วยเดินกับไม้เท้าได้ด้วยตนเอง และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ในระยะหลังนี้เราก็ยังไม่แนะนำให้กลับไปวิ่งหรือไปทำกิจกรรมที่มีแรงกระแทกมากๆกันนะครับและก่อนเริ่มโปรแกรมการฟื้นฟู ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านปรึกษากับแพทย์ผู้ผ่าตัดก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วไปชมโปรแกรมการฟื้นฟูกันเลยนะครับ การฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัด กระดูกนิ้วหัวแม่เท้าเก ภายหลังการผ่าตัด สอง สัปดาห์แรก เป้าหมายให้คนไข้สามารถบริหารและดูแลตนเองได้ ข้อห้าม ในระยะนี้ยังไม่สามารถลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าได้ปกติ โปรแกรมการฟื้นฟูมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลดปวดด้วยการประคบเย็น และกินยาแก้ปวดตามแพทย์สั่ง สอง ยกขาสูงเพื่อลดบวม โดยแนะนำให้ระดับของปลายเท้าสูงกว่าเอว สาม ใช้มือขยับข้อนิ้วเท้า ยกเว้นนิ้วหัวแม่เท้า งอ และเหยียดจนสุด ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน ภายหลังการผ่าตัดในสัปดาห์ที่ สาม ถึงสัปดาห์ที่ หก ในระยะนี้มีข้อจำกัดเหมือนภายหลังการผ่าตัดใน สอง สัปดาห์แรก โปรแกรมการฟื้นฟูมีดังต่อไปนี้ ทำท่าบริหาร สาม ท่าแรกเหมือนในระยะ สอง สัปดาห์แรกภายหลังการผ่าตัด หนึ่ง ลดปวดด้วยการประคบเย็น และกินยาแก้ปวดตามแพทย์สั่ง สอง ยกขาสูงเพื่อลดบวม โดยแนะนำให้ระดับของปลายเท้าสูงกว่าเอว สาม ใช้มือขยับข้อนิ้วเท้า ยกเว้นนิ้วหัวแม่เท้า งอ และเหยียดจนสุด ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน สี่ ใช้มือขยับข้อนิ้วหัวแม่เท้า โดยงอและเหยียดจนสุด ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน ห้า ให้ฝึกกระดกนิ้วหัวแม่เท้าขึ้นและลง ทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน ภายหลังการผ่าตัดสัปดาห์ที่ หก ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง เป้าหมายในระยะนี้คือให้พิสัยข้อให้ได้ใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุด และงดการออกกำลังที่มีแรงกระแทก เช่นการวิ่ง การเต้นแอโรบิก และโปรแกรมการฟื้นฟูมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ฝึกกระดกนิ้วเท้าขึ้นและลง ทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน สอง ฝึกการถ่ายน้ำหนักลงบนขาข้างที่ผ่าตัด โดยเริ่มฝึกการถ่ายน้ำหนักลงไปยังขาข้างที่ผ่าตัด โดยใช้เท้าอีกข้างช่วยพยุงตัวไว้ค้างไว้ สิบ วินาที แล้วกลับมายืนในท่าปกติ ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน ภายหลังการผ่าตัดในสัปดาห์ที่ สิบสอง ถึง หก เดือน เป้าหมาย คือต้องการใช้นิ้วหัวแม่เท้าให้ใกล้เคียงกับปกติให้ได้มากที่สุดโปรแกรมการฟื้นฟูมีดังต่อไปนี้ เพิ่มการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่อง Standing Calf and Soleus Stretch ยืนเข้าหากำแพง ถอยขาข้างที่ผ่าตัดออกมาจากกำแพงประมาณ สองก้าว เหยียดเข่าตรง วางเท้าเป็นแนวตรง ไม่หันปลายเท้าเข้าด้านในหรือออกด้านนอก กดส้นเท้าลงให้ติดพื้นตลอดเวลา ย่อเข่าของขาด้านหน้าลงจนรู้สึกยืดที่น่อง ค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาทีจากนั้นค่อยๆงอเข่าขาด้านหลังลงเล็กน้อย จนรู้สึกตึงที่น่องส่วนล่าง ค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบต่อวัน การเพิ่มการฝึกการทรงตัว ฝึกการทรงตัวบนพื้นผิวที่ไม่มั่นคง ยืนบนหมอนฝึกการทรงตัว ย่อเข่าลงเล็กน้อย เพื่อช่วยการทรงตัวพยายามทรงตัวค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาที และเพิ่มความหนักโดยการเพิ่มเวลาให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง นาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สาม รอบต่อวัน หากต้องกลับไปเล่นกีฬา สามารถฝึกการทรงตัวและการรับรู้ข้อต่อให้ยากขึ้น เช่น การฝึกก้าวขึ้นลงสเต็ป ฝึกก้าวขึ้นบันไดด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายขึ้นบันได ขณะก้าวขึ้น พยายามควบคุมหัวเข่าให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียงเข้าหรือแบะออก แล้วก้าวเท้าซ้ายลงบันได ทำซ้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นขาข้างขวา ทำซ้ำ สามถึงห้า รอบ สอง ฝึกก้าวลงบันไดด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายลงจากสเต็ป แล้วค่อยๆย่อเข่าขวาลง ในขณะย่อเข่า พยายามควบคุมหัวเข่าให้อยู่ในแนวตรง ไม่เอียงเข้าหรือแบะออก โดยให้เท้าซ้ายแตะพื้น แล้วเหยียดเข่าขวาขึ้น จากนั้นวางเท้าซ้ายกลับขึ้นมาบนสเต็ป ทำซ้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นขาด้านขวา ทำซ้ำ สามถึงห้า รอบ การฝึกท่า Perturbation Exercise ขาข้างซ้ายยืนทรงตัวบนพื้น ขาข้างขวายืนบนแผ่นล้อเลื่อนหรือสไลด์แผ่น แล้วขยับขาข้างขวาไปด้านหน้า ด้านข้าง เฉียงด้านหน้า เฉียงด้านหลัง ไขว้ขาด้านหลัง แล้วทำซ้ำสิบครั้ง แล้วสลับไปทำอีกข้าง ทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบ ท่า Star Excursion Exercise โดยยืนทรงตัวอยู่บนขาข้างซ้าย แล้วเคลื่อนไหวขาอีกข้างไปยังทิศทางต่างๆ แล้วขยับขาข้างขวาไปด้านหน้า ด้านข้าง เฉียงด้านหน้า เฉียงด้านหลัง ไขว้ขาด้านหลัง ถ้าทำได้ดีแล้วสามารถเพิ่มความยากให้มากขึ้น ด้วยการเอื้อมมือออกจากลำตัว ทำซ้ำสิบครั้ง แล้วสลับทำอีกข้าง ทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบ Jump and Landing โดยเริ่มจากการกระโดดเตี้ยๆ ค่อยๆลงน้ำหนัก และในขณะ Landing พยายามลงเสียงเท้าให้เบาที่สุด ทำซ้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบ หากรู้สึกแข็งแรงขึ้น ให้ฝึกกระโดดให้สูงขึ้น